สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับปักก่องจ่อง ซาแนลครับผมจัดไปกับ เส้นทางมาจองครับผมโอ้ยบ่ได้เล่นโดนแล้วเอาจักหน่อยก็แล้วกันเนาะครับเนาะมื้อนี้มันสิปังบ่โอ้แต่ค่ายนี้ เล่นรอบใดก็ปังรอบนั้นครับผมมาผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อมา พร้อมแล้วก็จัดรวดแล้วเนาะอย่าไปรออย่าไปรอสิไปย่านอีหยังแล้วโอ้ยของมัน ของแท้อยู่แล้วฮะนะเออเนาะ มา ลุยครับผม ทุน 16,077
可以看到你的牌了哦。
ขยับเบ็ดก่อนจัดเบ็ดเท่าใดดีวะ
快点吧，我等的花都谢了。
เบ็ดลอยเลยบ่ เปิดเทอร์โบก่อนครับผม โอ้ลืมไปมันซื้อบ่ได้เอ้า50เทียเบ็ด50
五条，
ไว้ลงสวยงาม
二条。
เอาน้อยเอาน้อยเอาน้อยจัดน้อยจัดน้อยโอ้บ่ลงซ้ำ เอานี้เขาเลี้ยวเรียบร้อยครับผม ฟรีเกมครับผมหมุน12เทียจัดไป โอ้ยมา มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ มาไว้ป่านนี้ เนาะ มา โอ้ยมา โอ้โห วืดล้วนๆเลยปะ เอาน้อยเป็นหยัง หามเอ้ยมันคือเว้าเก่งเท่เดี๋ยวนี้ เอานี่สวยงามไว้ลง
二条。
ขอนักนักโหด บ่ได้ซ้ำ840จบกันเบิ่งทรงแล้ว เบิดแท้ๆ โอ้โห เบิดแท้ๆกูเหลือ3เที่ยว บ่น่าเหลือเอาน่าสิเหลืออยู่ครับ น่าสิเหลือโอ้ บ่น่าเหลือบ่น่าเหลือ ไหวลงแบบนี้ใส่มันคักๆ เอาคักๆอีกเที่ยว โอ้ โอ้รางวัลก้อนโตไปครับผม นี่2,000 super mega ไปครับผม ของแท้ของแท้มา ไปต่อครับผมไปต่อเที่ยวสุดท้ายเบิดเจียงขอรอ รวมรางวัลทั้งเบิดครับผม 3,015ครับผม ไปต่อครับผมไปต่อสั่น เอาแค่เบิดนี่แหละเอาไป เฮ้ย เฮ้ยอีหยังวะ <laughs> เฮ้ยพอให้รุ่นซื่อๆครับผม <laughs> เงียบกิ๊บ เงียบเกิน เขาบ่เคยดอกมันเงียบเกิน เงียบเกินหัวหน้า โอ้ โอ้โห โอ้โห เอานี้ เอานี้คนงาม เอานี้คนงาม โอ้โห อือหือ เอาน้อยเป็นหยังสวยงามอีกเที่ยว เออ อีกน้อยได้บ่ อือหือเบิด โอ้โห อือหือ กูคือเสียใจแฮงแท้วะ <laughs> เอาเมียโอ้โห จบกันครับผม จบข่าวพระราชสำนัก เอาเนี่ยเป็นหยัง บักสี่เหลี่ยม มาบักสี่เหลี่ยมมึงบ่มาแล้ว
红中。
เออบักสี่เหลี่ยม โอ้โห บ่ซั่นละหือเนาะ รถเสียดายแฮงครับ14เที่ยว13เที่ยว12เที่ยวเอ้า มา เบิดแท้ๆผมว่านี่ แต่ก็บ่กลัวดอกครับ เฮาก็เบิกเอ้ยเฮาก็บวกอยู่เฮาเบิกเสียง
东园一点红。
ตอนแรก16,000ตอนนี้18,000เฮาก็บวกอยู่ครับผม บ่แม่นบ่บวก มาโอ้โห มึงสิแตกให้กูเนี่ยก็บ่ได้โอ้ยเบิดเกี้ยงเขาละโอ้ เอาสั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมก็ถือว่าบวกอยู่ละบวกประมาณ 2,000 ละเนาะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อเนาะผู้ใดมีมักคลิปนี้ผู้ใดมีเสียงผู้ใดมักคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์ลองกดไลค์เนาะอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาครับผมไปก่อนละครับผม